สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ เรามาดูว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นพลังงานแบบไหน ชีวิตของเขามีความสุขดีไหม เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้า The Empress พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างมากนะคะ ชีวิตของเขาในตอนนี้กำลังเข้าสู่จุดที่กำลังอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายสิ่งหลายอย่าง เริ่มต้นการเรียนรู้ เริ่มต้นหน้าที่การงาน หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยทำ หรืออาจจะมีความรู้ความสามารถมาแล้วบ้างในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเขา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดจะทำในตอนนี้เป้าหมายเดียวนั่นก็คือ การสร้างฐานะ การสร้างตัวตน การทำให้ตัวเองยกระดับไปสู่จุดที่สูงขึ้นกว่าในตอนนี้ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าการเริ่มต้นของเขาในครั้งนี้มันไม่ง่าย มันค่อนข้างมีปัญหามากมายเข้ามารายล้อม ซึ่งเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรบ้าง แต่ปัญหาบางอย่างมันก็เกินความคาดคิดหรือเกินการรับมือ ดังนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการเริ่มต้นของเขาครั้งนี้ มันก็ยังไม่ได้ราบรื่นสักทีเดียว และโดยเฉพาะสำหรับบางกรณีนะคะ เขาอาจจะถูกควบคุมหรืออาจจะถูกปั่นหัวจากผู้หญิงหรือผู้ชายบางคน ที่ในตอนนี้เวลานี้มีอิทธิพลกับเขา ซึ่งคนคนนี้นอกจากจะเปิดช่องให้เขามองเห็นโอกาสในอนาคตแล้ว ก็ยังเป็นคนที่พาเขาหรือดึงเขาเข้าไปสู่ปัญหาต่างๆนานาที่เขาเกินจะรับมือได้ นี่คือพลังงานและความเป็นอยู่ของเขาในช่วงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เก้าไม้เท้า ทุกครั้งที่ชีวิตเขาเจอกับปัญหา ทุกๆครั้งที่เขาหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ คุณคือคนแรกที่เขาคิดถึงและนึกถึง ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ข้างๆเขาในเวลาที่เขามีปัญหา คอยช่วยแก้ปัญหา คอยให้กำลังใจ คอยให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ซึ่งพอในช่วงเวลานี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างกันแล้ว เขาถึงได้นึกถึงคุณมากในเวลาที่เขามีปัญหาและหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ดังนั้นคุณคือคนเดียวที่เขาคิดถึงในวันที่เขาอ่อนล้า เป็นคนเดียวที่เขาคิดถึงในวันที่เขาไม่มีใคร หรือต่อให้เขามีคนมากมายในชีวิต แต่หลายๆคนเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความเป็นตัวตนของเขาได้ เพราะเขาไม่ใช่คนที่จะเปิดตัวเองให้ใครเข้ามา ถึงแม้ว่าบางกรณีเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นแล้วและมีคนอื่นแล้ว แต่คนคนนั้นจ๋ามองว่าเขายังไม่ได้เห็นด้านที่อ่อนแอของคนคนนี้เท่าที่คุณเคยเห็น Justice เขากำลังได้เจอกับเวรกรรมนะคะ โชคชะตามันเหมือนเล่นตลกกับเขา ดังนั้นในตอนที่เขามีปัญหาหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ แล้วเขาคิดถึงนั่นเป็นเพราะจ๋า หรือนั่นเป็นเพราะจ๋าคิดว่าเขาคงได้เจอเรื่องราวที่เลวร้าย หรือเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขานึกถึงตอนที่มีคุณอยู่ข้างๆ มันอาจจะเป็นสถานการณ์หรือเป็นเหตุการณ์ที่เขาเคยทำกับคุณ และมันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ ซึ่งในตอนนี้คนคนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ หลายๆปัญหาหลายๆเรื่องราวที่เขาเจออยู่ในตอนนี้ มันทำให้เขาสะกิดใจคิดถึงคุณ คิดถึงวันที่เขาเคยทำแบบนั้นกับคุณ และในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ ดังนั้นความเจ็บปวดความเสียใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจของคุณ คนคนนี้กำลังได้สัมผัส คนคนนี้กำลังได้รับรู้มัน ซึ่งมันมาจากเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณนั่นเองนะคะ Temperance ชีวิตของเขา เขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขา เพราะเรามาถามถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ดังนั้น Temperance ที่ขึ้นมา เขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้าหากในตอนนี้คุณกับเขาทะเลาะกัน ไม่ได้พูดคุยกัน หรือแยกห่างกันไปแล้ว คนคนนี้อยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีดังเดิม คนคนนี้อยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากกลับมาเคลียร์ประเด็น อยากกลับมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เขาไม่อยากให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันคลุมเครือแบบนี้ หรือไม่พูดไม่คุยกันแบบนี้ ตอนนี้เขาอยากกลับมาแก้ไขและเปลี่ยนสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา Chariot เขาเป็นคนทางไกลนะคะ คุณกับเขาบางคนอาจจะยังไม่ได้เจอกัน ดังนั้นพลังงานของการอยากมาพบมาเจอคุณในตอนนี้รุนแรงมาก คนคนนี้เขามีปัญหาและเขาคิดถึงคุณเพียงแค่คนเดียว แล้วรวมกับการที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงสถานะหรือเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันทำให้คนทางไกลคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณ เพราะหลายๆคู่หลายๆคนคุณกับเขาอาจจะพูดคุยกันผ่านโลกออนไลน์ อาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน ดังนั้นในการที่จะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณหรือกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคิดว่าถ้าหากการแสดงความจริงใจด้วยการมาหาคุณ มันจะทำให้คุณประทับใจเขามากกว่าการส่งข้อความมา ดังนั้นในบางคนบางคู่ ที่การเดินทางมันไม่ยากลำบากเกินไป หรือการเดินทางมันสามารถเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น คนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะ หรือจะเดินทางมาหาคุณ ซึ่งจ๋ามองว่าโอกาสในการที่เขาอยากเดินทางมาหาคุณมีสูงมากกว่าการติดต่อสื่อสารผ่านทางข้อความ แต่ถ้าหากเขาหรือคุณอยู่ห่างไกลกันมาก หรือมีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง เขาอาจจะติดต่อสื่อสารคุณมาในช่องทางที่คุณกับเขาเคยพูดเคยคุยกัน ถ้าหากคุณบล็อกเขาและคุณอยากให้เขาติดต่อมา คุณต้องปลดบล็อกเขานะคะ เพราะอย่างนั้นเขาจะไม่สามารถหาทางติดต่อคุณมาได้เลย แต่เจตนาและความรู้สึกของเขาในการอยากติดต่อสื่อสารหรืออยากมาพบมาเจอก็ค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ 5 เหรียญและการติดต่อสื่อสารมาของเขา ค่อนข้างใช่เลยนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณ จะกลับมาง้อคุณ จะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง คนคนนี้ในวันที่ไม่มีคุณเขาเหมือนคนที่ขาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาอาจจะดูเป็นคนที่เพียบพร้อม ดูเป็นคนที่ดูดีในสายตาของคนอื่น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่คนอื่นมองเห็น มันไม่ได้มาจากความสามารถของเขาซะทีเดียวนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันมาจากการที่คุณคอย support คอยผลักดัน คอยทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเลยดูเป็นคนที่เก่งขึ้น หล่อขึ้น สวยขึ้นในสายตาของคนอื่น โดยที่คนอื่นไม่รู้เลยว่ามีคุณอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นพอไม่มีคุณคอย support เขาเลยกลายเป็นแค่คนคนเดิม คนที่เขาเคยเป็น คนที่ขาดอะไรหลายๆอย่าง ขาดโอกาส ขาดความคิด ขาดความรู้ ขาดความรอบคอบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีแค่ตัวคุณเท่านั้นที่ให้เขาได้ ดังนั้นเขาจะกลับมาง้อกลับมาขอโอกาสจากคุณ เพราะเขาไม่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณ ราชาถือดาบ ตอนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนและมั่นใจกับตัวเองแล้วนะคะ หลังจากที่เขาอาจจะเคยสับสนมานานว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ จะเอายังไงต่อกับคุณดี แต่ในตอนนี้จ๋ามองว่าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะต้องเลือกคุณเท่านั้น และต้องกลับมาในชีวิตของคุณเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมาในความสัมพันธ์ เพราะเขาไม่อยากทำให้คุณกับเขาต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พูดไม่คุยกัน ไม่ได้เจอไม่ได้พบกันหรือ ต้องแยกห่างกันแบบนี้ เขาตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมา สองไม้เท้า คนทางไกลคนนี้กำลังแอบส่องแอบมองคุณตามช่องทางที่เขายังทำได้ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลของคุณ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ ตอนนี้เขากำลังมองหาโอกาสและจ๋ารู้สึกว่า หลายๆคนคุณบล็อกเขาอยู่ และเขากำลังหาช่องทางที่จะติดต่อคุณมา อาจจะติดต่อผ่านเพื่อนของคุณ หรืออาจจะทำ account ใหม่มาเพื่อติดต่อคุณ ดังนั้นต่อให้คุณบล็อกเขา ต่อให้คุณปิดกั้นเขา คนคนนี้จะพยายามทุกวิธี เพื่อให้ได้พูดได้คุยกับคุณ และเขากำลังมองหาโอกาสนั้นอยู่นะคะ ราชินีถือดาบ ตัวคุณเองก็มีกำแพงให้กับเขาค่อนข้างมาก คุณอาจจะยังมีความอ่อนโยน มีความเป็นห่วง มีความคิดถึงเขาบ้าง มีความคิดถึงเขา มีความรักเขายังอยู่ แต่ตัวคุณก็อยากกลับมาปกป้องดูแลตัวเอง ดังนั้นในการที่เขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณมันไม่ง่ายเลยนะคะ ซึ่งเขารู้ตัวดี ตัวคุณเองก็รู้ตัวเองดี จริงๆ คุณกลัวความหวั่นไหว คุณกลัวกลับไปให้โอกาสเขาง่ายๆ แต่ในตอนนี้คุณเลยพยายามรวบรวมสติ แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วพยายามตั้งเป้าเอาไว้ว่า ถ้าหากเขาไม่แก้ไขบางเรื่อง หรือเขาไม่ทำอะไรบางอย่าง คุณก็จะไม่ให้โอกาสเขาอีก คุณจะไม่ยอมกลับไปในวังวนเดิมๆอีกครั้ง ดังนั้นตัวคุณเองก็มีกำแพงให้กับเขาค่อนข้างมาก และราชาถือดาบขึ้นมากับราชินีถือดาบ คุณยังมีความโกรธเกลียดเขาอยู่ คุณยังยกดาบแต่เขาวางดาบแล้วนะคะ เขาเอาดาบวางที่บ่าแล้ว เขาไม่คิดจะทำอะไรกับคุณแล้ว เขาคิดจะยอมศิโรราบให้กับคุณแล้ว และไพ่คู่ขึ้นมา มันก็ชัดเจนว่าคุณกับเขาความเป็นคู่ยังมีอยู่ และเพราะฉะนั้นการตัดขาดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะยังไม่ใช่ในตอนนี้นะคะ เด็กถือถ้วยเขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้ง มันอาจจะเป็นความรักที่เหมือนเราเริ่มต้นรักกันครั้งแรกนะคะ มันคงไม่ได้ต่อเนื่องจากของเดิม เพราะหลายๆคู่ห่างหายกันไปนาน ห่างกันไปเป็นหลักปี ซึ่งพอห่างกันไปนานขนาดนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณทั้งสองคนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นในการที่จะกลับมารักกันอีกครั้งมันต้องมีการเรียนรู้กันใหม่ ซึ่งคุณต้องให้เวลาเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเร่งรีบ อย่าคิดว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นคนเดิมในทันที แต่คนคนนี้เวลาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเขาทำได้นะคะ และเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วย The Hermit เขาแอบส่องแอบมองคุณหนักมากนะคะ ความนิ่งความเงียบของเขา การที่เขาไม่ทำอะไรไม่ได้หมายความว่าเขาปล่อยวางเรื่องของคุณ แต่ตรงกันข้าม ยิ่งได้พูดคุยกับคุณน้อยมากเท่าไหร่ เขายิ่งคิดถึงคุณมากเท่านั้น และคนคนนี้ก็กำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเพื่อหาช่องทางในการติดต่อสื่อสารคุณมา ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน ในช่วงเวลาที่ห่างหายกันไป คนคนนี้ยังคอยติดตามชีวิตของคุณอยู่เสมอ สองถ้วย เขารักคุณมากนะคะ เหตุผลหลักๆที่เขาตามมาง้อ ตามมาขอคืนดีกับคุณในครั้งนี้ นั่นเป็นเพราะเขารักคุณ เขาถึงอยู่โดยขาดคุณไม่ได้ ถ้าหากคุณเคยมีคำถามนี้ในใจว่าเขาเคยรักคุณบ้างไหม ไพ่ตอบได้เลยนะคะว่าเขารักคุณและเป็นความรักที่จริงจังจริงใจมาก อดีตอาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันและอนาคตคนคนนี้จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณ และเขาจะกลับมาตามตื้อตามง้อคุณเพราะเขารักคุณและขาดคุณไม่ได้ สองเหรียญคือการพยายามประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในมืออีกครั้ง ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบนะคะ เขาจะกลับมาทำให้คุณกับเขาได้กลับมาอยู่ในวงโคจรของกันและกัน กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง เพราะเขายังอยากไปต่อกับคุณ เขายังรักคุณ คุณคือคนเดียวนะคะ ที่ได้เห็นความอ่อนแอของคนคนนี้ คนคนอื่นจะเห็นเขาในเวอร์ชั่นที่เข้มแข็งเด็ดขาดและเป็นคนเก่ง แต่คุณคนเดียวที่จะได้เห็นในมุมที่เขาร้องไห้ เสียใจ และมีน้ำตา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้กับคุณนั่นคือความรัก แต่เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่รู้ตัว แต่ในวันนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ และเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีกันย์ คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ